ผมเชื่อว่าหลายๆคนตอนนี้เนี่ยนะครับเจอปัญหาแน่นอนในโลกยุคปัจจุบันนี้ครับคำว่าออฟไลน์กับออนไลน์มันมีพลังงานมหาศาลเหลือเกินแล้วยิ่งธุรกิจอุตสาหกรรมเกี่ยวกับยานยนต์ไม่ว่าจะเป็นอู่เองช่างหรือว่าเจ้าของสินค้าร้านค้าเองก็แล้วแต่มักจะเจอปัญหาที่เรียกว่ารอลูกค้าเข้าร้าน แต่ณวันนี้ธุรกิจเกี่ยวกับยานยนต์อุตสาหกรรมเกี่ยวกับยานยนต์อู่ร้านขายอะไหล่ยนต์ทั้งหลายหรือว่าจะเป็นช่างณวันนี้เราต้องเปลี่ยนตัวเองเพื่อไปสู่ออนไลน์ถามว่าเพราะอะไรปัญหาในทุกวันนี้ที่เกิดขึ้นฮะเรานั่งรอลูกค้าอยู่หน้าร้านอาจจะไม่มีรถเลยที่มาซ่อมกับเราไม่มีใครเลยที่มาซื้อของจากร้านของเราที่เป็นร้านอะไหล่ยนต์หรือร้านประดับยนต์ต่างๆเพราะเราไม่ได้ทำออนไลน์เกี่ยวกับร้านของเราเลยปัญหาเหล่านี้มันจะไม่เปลี่ยนไปถ้าเราไม่เอาตัวเองย้ายฝั่งจากออฟไลน์มาสู่ออนไลน์ครับ แน่นอนครับทุกอย่างมันเปลี่ยนไปตามเทรนด์ตามยุคตามสมัยตามเทคโนโลยีตามนวัตกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้ใครที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับยานยนต์ไม่ว่าจะเป็นอู่ช่างหรือว่าเจ้าของร้านประดับยนต์ร้านขายอะไรคุณอาจจะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองจากเดิมที่คุณเคยเป็นเพราะว่ายุคสมัยที่เปลี่ยนไปเทรนด์ที่เปลี่ยนไปพฤติกรรมของลูกค้าที่เปลี่ยนไปนั่นเองครับถ้าย้อนกลับไปในอดีตหลายคนอาจจะต้องนำเสนอสินค้าโดยการที่คุณเจอกับตัวของลูกค้าเองแต่ในโลกยุคปัจจุบันนี้ที่เกิดขึ้นลูกค้าสามารถหาข้อมูลต่างๆได้ในโทรศัพท์มือถือเรียกว่าโลกทั้งใบอยู่ในมือของเขาครับเราจะต้องเอาเทรนด์เหล่านี้หรือว่าพฤติกรรมลูกค้าที่เปลี่ยนไปเหล่านี้และเข้าใจสิ่งเหล่านี้เพื่อมาใช้กับธุรกิจเกี่ยวกับยานยนต์อุตสาหกรรมยานยนต์ร้านค้าของเราอู่ของเราครับถ้าเราเข้าใจในพฤติกรรมของลูกค้าที่เปลี่ยนไปร้านของเราอู่ของเราก็จะไปอยู่ในมือของเขาให้เขาได้เห็นในโลกของออนไลน์นี่แหละฮะที่ผมกำลังพูดถึงเทรนด์ที่เปลี่ยนพฤติกรรมของลูกค้าที่เปลี่ยนแล้วเราเปลี่ยนแล้วหรือยังในการที่เราจะเปลี่ยนรูปแบบธุรกิจบางอย่างของเราให้เข้ากับยุคเข้ากับสมัยเข้ากับเทรนด์ในตอนนี้ครับ ในขณะที่โลกเปลี่ยนไปเราต้องเดินตามโลกตามยุคตามสมัยให้ทันครับย้อนกลับไปเนี่ยเราเคยมีลูกค้าอาจจะเป็นพันคนเป็นหมื่นคนเราได้ให้บริการให้กับเขาอู่ต่างๆได้ซ่อมรถให้กับเขาร้านประดับยนต์ได้ขายของให้กับเขาร้านขายอะไหล่ยนต์ได้ขายของให้กับเขาคนเหล่านั้นเนี่ยนะครับถ้าเป็นเมื่อก่อนนี้ในอดีตโลกเก่าที่ผ่านมาเราอาจจะไม่ได้เห็นคุณค่าว่าเขาคือใครทำอะไร ขับรถอะไรแล้วเป็นอย่างไรข้อมูลเหล่านี้เราอาจจะมองข้ามไปครับ แต่ถ้าพูดถึงในยุคสมัยนี้สิ่งนี้ถือว่าสำคัญมากๆเราสามารถใช้ข้อมูลเหล่านี้ทำให้ธุรกิจของเรานั้นเติบโตขึ้นและทำให้เรานั้นสามารถมอบสินค้าหรือการบริการใดๆให้กับลูกค้าของเราได้ตามสิ่งที่เขาต้องการและแน่นอนถ้าเรารู้ก่อนใครลูกค้าคนนั้นก็จะอยู่กับเราครับนี่แหละฮะความแตกต่างที่เกิดขึ้น ถ้าเราใช้ชีวิตหรือพฤติกรรมในการทำธุรกิจเหมือนอดีตที่ผ่านมา ไม่ได้สนใจข้อมูลของลูกค้าใดๆ มันอาจจะเป็นผลทำให้ธุรกิจของคุณนั้นชะลอตัว แล้วก็จางหายไปบนโลกใบนี้ และเวลาที่จะเดินไปข้างหน้าก็ได้ แต่ถ้าเราใช้ข้อมูลหรือ Data ของลูกค้าของเราให้มีประโยชน์ธุรกิจของเรายังคงเดินไปได้ คุณสามารถมอบสินค้าต่างๆ ให้กับลูกค้าของคุณได้ตรงจุดและชัดเจนมากขึ้น นี่แหละครับความแตกต่างของการที่เรานั้นใช้ข้อมูลหรือ Data ของลูกค้าให้เป็นประโยชน์มากขึ้นกว่าเดิมกับยุคสมัยนี้ครับ แต่วันนี้ครับปัญหาต่างๆในโลกเก่าจะเปลี่ยนไปเราได้ทำแพลตฟอร์มที่จะทำให้อุตสาหกรรมยานยนต์อู่เจ้าของธุรกิจเกี่ยวกับยานยนต์ร้านขายอะไหล่ยนต์หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับธุรกิจยานยนต์เราจะเติบโตไปพร้อมๆกันและเราจะเดินไปข้างหน้าไปพร้อมๆกันในแพลตฟอร์มของเรามีระบบต่างๆที่จะตอบสนองต่อธุรกิจของคุณไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่จะมีลูกค้าที่จะเข้าสู่หน้าบ้านโดยการที่เราจะมีสื่อต่างๆที่จะนำพาลูกค้าเหล่านั้นมาหาคุณของที่คุณไม่ต้องสต็อกทำให้คุณนั้นลดต้นทุนในการสต็อกของมากขึ้นกว่าเดิมสื่อต่างๆที่คุณเคยคิดว่ามันแพงเหลือเกินต้องใช้ต้นทุนมหาศาลในการทำสื่อเพื่อให้ลูกค้าของคุณเห็นทั้งๆที่ใจคุณนั้นอยากจะทำเหลือเกินในระบบของเรามีแพลตฟอร์มเหล่านั้นรองรับสิ่งเหล่านี้นี่คือส่วนหนึ่งนะครับกับระบบของเราที่จะทำให้ธุรกิจของคุณนั้นเดินไปข้างหน้าได้ถ้าหลายคนนะครับบอกว่าแล้วเราจะเข้าสู่ระบบเหล่านี้ได้เหรอได้แน่นอนครับขอเพียงแค่คุณนั้นมองไปอนาคตเหมือนกับเราที่เรามองในอนาคตเหมือนกันคุณนั้นอยากให้ธุรกิจของคุณรอดต่อไปในอนาคตเติบโตต่อไปในอนาคตหมดปัญหาที่คุณพบเจอณทุกวันนี้แพลตฟอร์มของเรามีระบบต่างๆที่คอย support กับสิ่งเหล่านั้นและแก้ปัญหาให้กับคุณ แน่นอนครับสิ่งต่างๆบนโลกใบนี้มีแต่พัฒนาและเดินไปข้างหน้าอยู่ที่เรานั้นยังคงอยู่ในโลกเดิมของออฟไลน์และใช้ชีวิตแบบเดิมอยู่หรือเปล่าเพราะถ้าคุณนั้นย้ายมาฝั่งที่เรียกว่าออนไลน์ประโยชน์ต่างๆเยอะมากที่คุณจะได้รับหลายคนบอกว่าฉันต้องใช้เงินฉันต้องใช้ทรัพยากรบุคคลเราต้องใช้สิ่งต่างๆเยอะแยะมากมายในการลงทุนทำสิ่งเหล่านี้ณวันนี้คุณไม่ต้องทำสิ่งเหล่านั้นอีกต่อไปแพลตฟอร์มของเรามีข้อดีอะไรจะทำให้คุณนั้นดีขึ้นอย่างไรบ้างอย่างแรกเรานั้นจะเข้าถึงคลังความรู้ในอุตสาหกรรมยานยนต์ได้มากและดีขึ้นกว่าเดิมโดยมีผู้เชี่ยวชาญในด้านต่างๆจะมาให้ความรู้อบรมให้กับทุกคนได้เข้าใจกับโลกใบนี้ได้เข้าใจกับเทคโนโลยีที่มันใหม่ขึ้นได้เข้าใจกับโลกที่มันเปลี่ยนไปมากขึ้นกว่าเดิมซึ่งสิ่งนี้คุณไม่ต้องจ่ายเงินเลยเรามอบให้กับคุณ ถ้าใครพูดถึงเรื่องของปัญหาอีกหนึ่งสิ่ง นั่นก็คือการเข้าถึงเงินทุน ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐ หรือเอกชนเองก็แล้วแต่ ถ้าย้อนกลับไปในอดีตโลกเก่านั้น โอ้โห มันช่างยากเหลือเกิน เพราะว่ามีเงื่อนไขต่างๆ เยอะแยะมากมายไปหมดเลย แต่แพลตฟอร์มของเราจะตัดปัญหาความยุ่งยากต่างๆ ที่เคยเกิดขึ้นให้มันหายไป และทำให้คุณนั้นได้เข้าถึงเงินทุนจากภาครัฐและเอกชนได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมครับ การที่คุณนั้นมีธุรกิจไม่ว่าจะเป็นอู่รถยนต์ อู่ทำรถมอเตอร์ไซค์หรือร้านประดับยนต์ ร้านขายอะไหล่รถ อะไรก็แล้วแต่ที่คุณจะต้องสต็อกของไปจำนวนมาก เงินคุณจะต้องจมกับสิ่งนั้นค่อนข้างเยอะ แล้วคุณได้แต่นั่งมองว่าเมื่อไหร่ปัญหานี้มันจะหมดไปจากธุรกิจของเรา และยิ่งในยุคสมัยนี้ครับ มันทำให้คุณได้เห็นภาพชัดขึ้นกว่าเดิม ในขณะที่คุณนั้นไม่ได้ทำ marketing ออนไลน์ใดๆที่เกิดขึ้น ปัญหาเหล่านี้มันจะยิ่งชัดขึ้นชัดขึ้นในทุกๆวัน แต่ปัญหานี้มันจะหายไปและจางลงแน่นอนครับเพราะว่าในระบบแพลตฟอร์มของเราคุณสามารถที่จะมีสินค้าต่างๆนำเสนอลูกค้าของคุณได้ โดยที่คุณไม่ต้องจ่ายเงินสต็อกของอีกต่อไป นี่คือข้อได้เปรียบอีกหนึ่งจุด ถ้าคุณนั้นอยู่ด้วยกันในแพลตฟอร์มของเรา ต่อมาครับ สิ่งที่คุณจะได้เปรียบมากขึ้นกว่าเดิม จากโลกเก่าที่คุณเคยมี แน่นอนฮะ การทำสื่อวิดีโอสักหนึ่งตัว มันอาจจะเป็นอะไรที่มันไกลตัวคุณมากๆ เอาเงินที่ไหนมาทำวิดีโอ ให้ใครเป็นคนทำแล้วจะออกมาเป็นแบบไหน นี่คือปัญหาหลักของอู่ เจ้าของกิจการเกี่ยวกับยานยนต์ อุตสาหกรรมยานยนต์ในบางส่วนที่เขาคิดไม่ถึงหรอกครับว่าเขาจะสามารถทำสิ่งเหล่านี้ได้ แต่ในระบบแพลตฟอร์มของเราครับ จัดการสิ่งนี้ให้ผลิตสื่อวิดีโอ เป็นภาพโปรโมท บทความเกี่ยวกับสินค้า และบวกกับ marketing ออนไลน์ที่เราได้มีและใช้กับสิ่งนี้ จะทำให้ธุรกิจของคุณ สินค้าของคุณ ร้านของคุณ มีภาพลักษณ์ที่ดี มีความน่าเชื่อถือมากขึ้นกว่าเดิม พบเจอในโลกของโซเชียลหรืออินเทอร์เน็ตมากขึ้นกว่าเดิม ลูกค้าเข้าถึงได้ง่ายขึ้นกว่าเดิม นี่แหละครับ สิ่งที่คุณจะได้ไปจากแพลตฟอร์มของเรา และเป็นอีกหนึ่งข้อที่ได้เปรียบอย่างมาก ถ้าคุณย้ายตัวเองจากโลกเก่าออฟไลน์ และมาอยู่กับเรา สิ่งนี้คุณจะได้ไปแน่นอนครับ ผลลัพธ์ที่ตามมา ผมขออนุญาตย้อนกลับไปในโลกเก่าของออฟไลน์ ที่คุณได้แต่นั่งรอคอยลูกค้าอยู่หน้าร้าน หรืออะไรก็แล้วแต่ มันจะเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง ถ้าคุณย้ายตัวเองจากออฟไลน์ มาสู่ออนไลน์ มาอยู่ในแพลตฟอร์มของเราครับ ผลลัพธ์ที่ตามมา ลูกค้าจะเข้าหน้าบ้านหรือหน้าร้านของคุณมากขึ้นกว่าเดิม จะเพิ่มผลกำไรรายได้ของร้านคุณ ธุรกิจของคุณมากขึ้นกว่าเดิม นี่แหละฮะสิ่งที่ผมพูดถึงทุกอย่างมีผลซึ่งกันและกันทั้งหมด เพราะอะไรรู้ไหมครับ ในการบริหารงานในร้านของคุณในธุรกิจเกี่ยวกับยานยนต์ของคุณ คุณจะต้องมีต้นทุนก้อนนี้ในการบริการจัดการสิ่งเหล่านี้ แต่ในระบบของเรา เรามีซอฟต์แวร์ มีระบบที่คอย support ทำให้คุณนั้นมีระบบการจัดการที่ดีขึ้น และการใช้เงินที่เป็นต้นทุนในการจัดการน้อยลงกว่าเดิม นั่นหมายถึงว่ากำไรของคุณมากขึ้นกว่าเดิมนั่นเองฮะ สิบสาม ปีครับกับทีมงานที่ได้สร้างแพลตฟอร์มเหล่านี้ สิบสาม ปีครับกับคนที่อยู่ในวงการอุตสาหกรรมยานยนต์ และแพลตฟอร์มนี้ครับทีมของเราเราได้ใช้เวลาทุ่มเทลงไปกว่า สี่ ปี เพื่อสร้างระบบต่างๆ เข้ามา support ในธุรกิจเกี่ยวกับอุตสาหกรรมยานยนต์ ไม่ว่าจะเป็นอู่ ช่าง เจ้าของกิจการที่ทำอะไหล่รถยนต์ หรือเจ้าของกิจการใด ๆ ที่เกี่ยวกับอุตสาหกรรมรถยนต์ หรือยานยนต์ต่างๆ และเรามีระบบต่างๆ เพื่อแก้ปัญหาที่คุณเจอณวันนี้ และปัญหาเหล่านั้นมันจะจางหายไปครับ และทำให้ธุรกิจของคุณนั้นเดินหน้าต่อไปอย่างมั่นคงเลยครับ